นนกุล ยอมรับคลั่งรัก แอฟทักษอร ผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน นนกุลชานนท์ยอมรับคลั่งรักแอฟทักษอรเข้าใจความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาให้ชัวร์จริงๆ ผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนานบริสุทธิ์ใจไม่ได้สร้างกระแสทุกอย่างทำตามความรู้สึก หลังจากที่แอฟทักษอรได้เผยว่าถึงกับกรี๊ดกับคำตอบนนกุลชานนท์ยอมรับว่าคุยปีกว่าแล้ว พร้อมกับชมฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษ ขอบคุณที่ให้เกียรติบอกความสัมพันธ์ติดจรวดน่ารักดีแต่ต้องใช้เวลา ล่าสุดวันนี้ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 นนกุลได้ให้สัมภาษณ์เผยว่าเข้าไปชมไลฟ์สดเข้าไปดูตอนกลางๆแล้วครับ แต่ว่าก็พอเสร็จก็เข้าไปดูตั้งแต่แรกใหม่ครับผม ตอนดูก็ยิ้มแบบนี้แหละครับ คือสุดท้ายแล้ว เรามีคุยกันก่อนไปแต่ไม่ได้รู้ในรายละเอียดหรอกว่าทุกคำพูดของพี่เขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่เราแค่อยากเข้าไปดูเฉยๆ อยากรู้ว่าพี่เขาตอบยังไงบ้าง ก็อย่างที่ผมบอกที่ผมพูดไปก็ยังไม่ได้บอกพี่เขาว่าผมจะพูดอะไรยังไง พี่เขาตอบค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากๆ มันเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น หมายถึงชีวิตเราทั้งสองคนก็จะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกันทั้งคู่ กว่าจะไปถึงคำว่าแฟนอย่างที่พี่เขาบอกเลย มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่ามันมีเรื่องหลายอย่างต้องคิดให้รอบคอบ เรื่องว่าติดจรวดแม่เขาบอกว่าน่ารักดีนะ แต่จริงๆก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี ใช่ครับ แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่พี่เขาบอกคือเราเริ่มจากการคุยเป็นเพื่อนร่วมงานมา แล้วก็ค่อยๆกันมาปีกว่าครับ ปีกว่าก็เพิ่งจะตกลงขอบคอกันทั้งสองคนแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงคือผมเข้าใจว่ามันเป็นยุคอะไรก็เร็วไปหมดแต่ผมแค่รู้สึกว่าความสัมพันธ์คนเราอะไม่ว่าจะยุคไหนถ้าจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ต้องใช้เวลาเราก็รอได้ใช่ไหม ผมรอได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน มันต้องมีปัจจัยในชีวิตหลายอย่างเลยที่ต้องให้ชัวร์จริงๆ อยากการไปเปิดตัวกับเพื่อนๆของพี่แอฟเป็นไงบ้างเขาแซวไหม ทุกคนน่ารักมากเหมือนเพื่อนๆพี่แอฟเขาจะแซวพี่แอฟไปแล้วแหละ เวลาเจอเพิ่งเคยเจอผมเป็นครั้งแรกก็จะยังไม่ได้สามารถพูดแบบอะไรได้ทุกอย่าง แต่ว่าเราว่าพี่ๆเขาน่ารักก็มากๆครับ ส่วนตัวไม่ได้ระวังอะไรเป็นพิเศษอย่างที่ผมบอกเรามีแต่ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะสร้างกระแสเพื่ออะไร ถ้าจะสร้างกระแสจริงๆ ผมรอให้ละครจบก่อนก็ได้ทุกอย่างทำตามความรู้สึกใจล้วนๆ รู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักขึ้นไหม ครับ